กรุณา ที่เปี่ยมล้น เพื่อทุกคน ได้ก้าวตาม วอนสัตว์โลกได้เดินทาง ตามรอยบาท พระศาสดา
เสียงอ่านหนังสือพุทธกิจ 45 พรรษา รวบรวมจากพระไตรปิฎก โดยอาจารย์อาณัติชัย เหลืองอมรชัย จัดทำโดยกลุ่มกัลยาณมิตรบุญ พุทธกิจ 45 พรรษา เล่มที่ 1 พรรษาที่ 1 ตอนที่ 7 ตปุสะและภลิกะ ปฐมอุบาสกผู้ถึงสรณะ 2ตปุสะและภลิกะ พาณิชย์สองพี่น้อง เคยเข้าเฝ้าพระพุทธองค์หลังตรัสรู้ใหม่ๆ ช่วงที่ทรงเสวยวิมุตติสุข 7 สัปดาห์ พระพุทธองค์ไม่ได้เสวยพระกรยาหารเลย ด้วยความศรัทธาของพวกเขาจึงถวายสัตตุก้อนและสัตตุผง พร้อมประกาศตนขอถึงพระพุทธ พระธรรมว่าเป็นสรณะ จากพระวินัยปิฎกมหาวรรค ราชายตนะกถา และอรรถกถา ช่วงทรงเสวยวิมุตติสุขในสัปดาห์ที่ 7 ณ โคนไม้ราชายตนะ คือต้นเกต ซึ่งอยู่ทางทิศใต้ของต้นศรีมหาโพธิ์ ช่วงเวลานั้น พระพุทธองค์มิได้ทรงเสวยพระกรยาหารเลย ท้าวสักกะทรงเห็นว่าพระพุทธองค์ทรงอดพระกยาหาร จึงทรงน้อมถวายผลสมอมาจากเทวโลกอันเป็นทิพยโอสถในเวลารุ่งอรุณ ณ วันที่ทรงออกจากสมาธิ เมื่อเสวยเสร็จ ท้าวสักกะได้ถวายน้ำบ้วนพระโอษฐ์ ครั้นบ้วนพระโอษฐ์แล้ว ประทับนั่งที่โคนต้นราชายตนะ ขณะนั้นได้มีขบวนรถเกวียนพ่อค้าประมาณ 500 เล่ม เดินทางผ่านมาใกล้ๆต้นเกตที่พระพุทธองค์ทรงประทับอยู่ ผู้นำขบวนเกวียนเป็นพาณิชย์สองพี่น้อง ชื่อตปุสะและภลิกะ เขาทั้งสองได้เดินทางออกจากอุกละชนบทมายังมัชฌิมประเทศเพื่อค้าขาย เทวดาตนหนึ่ง ผู้ที่เคยเป็นญาติสาโลหิตในอดีตชาติ ได้อธิษฐานให้ขบวนเกวียนหยุด ไม่สามารถเคลื่อนที่ไปไหนได้ แล้วกล่าวว่า ท่านทั้งสองจงไปบูชาพระผู้มีพระภาคนั้นด้วยสัตตุผงและสัตตุก้อน การบูชาของท่านทั้งสองจะเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลนานตปุสะและภลิกะได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ที่ต้นเกศแล้วทูลถวายสัตตุก้อนและสัตตุผง ในขณะนั้นพระพุทธองค์ไม่มีบาตรได้ทรงปริวิตกว่า พระตถาคตทั้งหลายไม่รับวัตถุด้วยมือ เราจะรับสัตตุผงและสัตตุก้อนด้วยอะไรหนอ ครั้งนั้นท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ได้ทรงทราบพระปริวิตกเรื่องบาตรของพระพุทธองค์จึงได้นำบาตรศิลาที่สีคล้ายถั่วเขียวลงมาถวาย เมื่อรับภัตตาหารและเสวยเสร็จได้ทรงแสดงธรรมแก่เขาทั้งสองจนเกิดความเลื่อมใสศรัทธาประกาศตนขอถึงพระผู้มีพระภาคและพระธรรมว่าเป็นสรณะ นับเป็นปฐมอุบาสกผู้ถึงสรณะสองคือในขณะนั้นยังไม่มีพระสงฆ์ เรียกว่าทเววาจิกอุบาสก แล้วพาณิชย์สองพี่น้องได้ทูลถามว่า ข้าพระองค์พึงทำการอภิวาทใคร พระพุทธองค์ทรงเอาพระหัตถ์ลูบพระเกศาติดพระหัตถ์มา8 เส้นประทานให้ตปุสะและภลิกะได้พระเกศาธาตุราวกะได้อภิเษกด้วยอมตะธรรมรื่นเริงยินดีถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วหลีกไป อยู่ต่อมาพาณิชย์สองพี่น้องได้ทราบข่าวว่าหลังจากพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาแล้วเสด็จจากพาราณสีไปยังกรุงราชคฤห์ ทั้งสองจึงได้ตามเข้าเฝ้าพระองค์ที่กรุงราชคฤห์ ในการนั้นทั้งสองสดับธรรมะแห่งพระผู้มีพระภาคแล้วได้บรรลุโสดาปัตติผล ท่านตปุสะบรรลุโสดาปัตติผลแล้วไม่ได้บวช แต่ท่านภลิกะบรรลุโสดาปัตติผลแล้วได้ทูลขอบวชต่อมาบรรลุอรหัตผลพร้อมด้วยอภิญญาหก ในกาลต่อมาเมื่อพระศาสดาทรงสถาปนาความเป็นเอตทัคคะด้านต่างๆ ท่านตปุสะและท่านภลิกะได้เอตทัคคะเป็นเลิศกว่าอุบาสกสาวกผู้ถึงสรณะก่อน พุทธกิจ 45 พรรษา เล่มที่ 1 พรรษาที่ 1 ตอนที่ 8 ทรงรับคู่พระอัครสาวก ในระหว่างที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงวางรากฐานประกาศพระศาสนาณกรุงราชคฤห์แคว้นมคธ ได้มีเหตุการณ์เกี่ยวกับสองสหายคือท่านอุปติสสะและท่านโกลิตะเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาและได้รับฟังพระธรรมจากพระผู้มีพระภาคจนบรรลุอรหัตผล ท่านทั้งสองเป็นคู่พระอัครสาวกผู้ทรงคุณ เป็นกำลังในการเผยแผ่พระศาสนาอย่างยิ่ง ซึ่งก็คือพระธรรมเสนาบดีสารีบุตร ผู้เป็นพระอัครสาวกเบื้องขวา และพระมหาโมคคัลลานะ ผู้เป็นพระอัครสาวกเบื้องซ้าย ท่านพระสารีบุตรเป็นเอตทัคคะด้านผู้มีปัญญามาก ส่วนท่านพระโมคคัลลานะเป็นเอตทัคคะด้านมีฤทธิ์ จากพระวินัยปิฎกมหาวรรค พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะบรรพชา เรื่องราวดังนี้ เพื่อนรักอุปติสสะและโกลิตะ อรรถกถาพระวินัยปิฎกกล่าวว่า อุปติสสะและโกลิตะทั้งสองเป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่เยาว์วัย เติบโตเล่าเรียนสนุกสนานด้วยกันมาตลอด วันหนึ่งได้ชมมหรสพบนยอดเขา เหมือนอย่างที่เคย เกิดความคิดขึ้นเหมือนกันว่า มนุษย์ทั้งหลายมีชีวิตอยู่ไม่ถึง100 ปีก็ต้องตาย จึงเกิดความตระหนักในใจอย่างแรงกล้า ได้ปรึกษากัน คิดออกค้นหาอมตะธรรม จึงออกบวชในสำนักของสัญชัยปริพาชก พร้อมทั้งบริวาร 250 คน ศึกษาอยู่ไม่นานก็มีความรู้เท่าเทียมกับอาจารย์ แต่ก็ยังมองไม่เห็นทางแห่งความหลุดพ้น ได้ถามอาจารย์สัญชัยว่า แก่นสารอื่นในการบวชนี้ยังมีอีกหรือไม่ เมื่อได้รับคำตอบว่าไม่มี ต่างก็เห็นว่าควรออกเดินทางค้นหาต่อไป โดยได้ตกลงกันว่า หากผู้ใดพบอมตะธรรมก่อน ก็ให้บอกกับอีกฝ่ายหนึ่งให้รับทราบ เช้าวันหนึ่ง อุปติสสะเข้าไปในกรุงราชคฤห์ เห็นภิกษุองค์หนึ่งกำลังเดินรับบิณฑบาตด้วยอาการสำรวม อุปติสสะเกิดความเลื่อมใสเป็นอย่างมากในจริยวัตรของท่าน คิดจะเข้าไปไต่ถาม แต่ขณะนั้นมิใช่การอันควร เพราะท่านกำลังเดินละแวกบ้านเพื่อบิณฑบาต จึงเดินตามไปห่างๆ รอโอกาสที่จะเข้าไปถามไถ่ ภิกษุนั้นคือท่านพระอัสสชิหนึ่งในคณะของพระปัญจวัคคีย์ ครั้นอุปติสสะเห็นว่าท่านเสด็จจากภัตกิจแล้วจึงเข้าไปกราบแล้วกล่าวถามท่านพระอัสสชิว่า อินทรีย์ของท่านผ่องใส ผิวพรรณงามบริสุทธิ์ ข้าพเจ้าใคร่ทราบว่าท่านบวชเฉพาะใคร ผู้ใดเป็นศาสดาของท่าน และท่านชอบใจในธรรมของพระศาสดาองค์ใด พระอัสสชิตอบว่า พระมหาสมณะศากยบุตรเสด็จออกผนวด เราบวชกับพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น พระองค์เป็นพระศาสดาของเรา เราชอบใจในธรรมของพระองค์ อุปติสสะจึงถามว่าพระศาสดาของท่านสอนว่ากระไร แนะนำท่านว่ากระไร พระอัสสชิว่า เราเป็นคนใหม่ บวชได้ไม่นาน เพิ่งจะเข้ามาสู่พระธรรมวินัยนี้ ไม่อาจแสดงธรรมอย่างกว้างขวางแก่ท่านได้ อุปติสสะรีบกล่าวว่า น้อยหรือมากก็เชิญท่านกล่าวเนื้อความธรรมะเถิด ท่านพระอัสสชิได้กล่าวธรรมะปริยายนี้แก่อุปติสสะว่า เยธัมมาเหตุปภวา เตสัง เหตุตถาคโตอาหะ เตสัญจะ โย นิโรโทจะ เอวังวาที มหาสมโน ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และความดับของธรรมเหล่านั้น พระมหาสมณะทรงมีปกติสั่งสอนอย่างนี้ เมื่ออุปติสสะได้ฟังธรรมปริยายนี้ เกิดดวงตาเห็นธรรม ปราศจากธุลี ปราศจากมลทินว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา ท่านบรรลุโสดาปัตติผล อุปติสสะจึงรีบไปบอกโกลิตะ ซึ่งเมื่อโกลิตะได้เห็นอินทรีย์ผ่องใสของอุปติสสะ โกลิตะก็ทราบทันทีว่าอุปติสสะได้บรรลุธรรมแล้ว อุปติสสะได้กล่าวธรรมที่ท่านพระอัสสชิแสดงอีกครั้งหนึ่ง เมื่อโกลิตะได้ฟังธรรมนั้นแล้ว เกิดดวงตาเห็นธรรม ปราศจากธุลี ปราศจากมลทิน ได้บรรลุโสดาปัตติผลในขณะนั้นเช่นเดียวกัน อุปติสสะและโกลิตะได้พากันไปชวนอาจารย์สัญชัย แต่อาจารย์สัญชัยปฏิเสธ พวกเขาพร้อมบริวาร 250 คนจึงพากันไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค พระวินัยปิฎกมหาวรรคกล่าวว่า พระผู้มีพระภาคได้ทอดพระเนตรอุปติสสะและโกลิตะเดินมาแต่ไกล ทรงรับสั่งกับภิกษุว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สองคนที่กำลังเดินมานั่น คือโกลิตะและอุปติสสะ เขาทั้งสองจะเป็นคู่สาวกชั้นเยี่ยมของเรา ทั้งสองคนนั้นพบคุณวิเศษแล้วในธรรมอันยอดเยี่ยม มีญาณวิสัยอันลึกซึ้ง เมื่ออุปติสสะและโกลิตะมาถึง ได้ซบศีรษะลงที่พระบาทของพระผู้มีพระภาค แล้วทูลขออุปสมบทต่อพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่า พวกเธอจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมอันเรากล่าวดีแล้ว พวกเธอจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิด ด้วยพระวาจาเพียงเท่านั้น ถือเป็นการอุปสมบทของคนทั้งสอง หลังจากบวชแล้ว อุปติสสะได้นามว่าพระสารีบุตร เพราะเป็นบุตรของนางสารีพรามณี ส่วนโกลิตะได้นามว่าพระโมคคัลลานะ หรือพระมหาโมคคัลลานะ เพราะเป็นบุตรของนางโมคคัลลีพรามณี ครั้งนั้นพระศาสดาทรงแสดงพระธรรมเทศนาด้วยอำนาจจริยาแห่งบริษัท 250 คนของทั้งสองสหายนั้น บริษัททั้งหมดได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ พระโมคคัลลานะบรรลุอรหัตผล หลังจากอุปสมบท พระมหาโมคคัลลานะได้หลีกเร้นไปบำเพ็ญเพียรที่กัลวาลมุตตคามในแคว้นมคธ ในวันที่ 7 ขณะบำเพ็ญเพียรเกิดอาการง่วงเป็นกำลัง พระพุทธองค์ทรงทราบด้วยพระญาณจึงเสด็จไปประทานโอวาทอุบายระงับความง่วง 7 ประการ แล้วทรงประทานโอวาท 3 ข้อแก่พระมหาโมคคัลลานะ พระมหาโมคคัลลานะได้กราบทูลถามถึงข้อปฏิบัติอันเป็นที่สิ้นทุกข์ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสธาตุกรรมฐาน จากใน อังคุตตรนิกาย อัฏฐกนิบาต โมคคัลลานสูตร ว่าด้วยการพิจารณาธาตุ 6 คือ ปฐวีธาตุ อาโปธาตุ เตโชธาตุ วายโยธาตุ อากาศธาตุ วิญญาณธาตุ ว่า นั่นไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ควรยึดมั่นธาตุเหล่านั้นด้วยตัณหา เมื่อเธอได้รู้ธรรมทั้งปวงด้วยปัญญาอันยิ่งแล้ว เธอย่อมกำหนดรู้ธรรมทั้งปวง เมื่อเธอกำหนดรู้ธรรมทั้งปวงแล้ว ขณะได้เสวยเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อนั้นเธอย่อมพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา เมื่อเห็นความจริงดังนั้น เธอย่อมคลายกำหนัด เมื่อคลายกำหนัด ย่อมสละคืน เมื่อเธอสละคืน ย่อมไม่ยึดมั่นสิ่งใดในโลก เธอย่อมรู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อเป็นอย่างนี้มิได้มี เธอจะเป็นผู้หลุดพ้นเพราะสิ้นตัณหา พระโมคคัลลานะปฏิบัติตามพระโอวาท ได้บรรลุพระอรหัตผล แทงตลอดที่สุดแห่งสาวกบารมีญาณ ในวันที่ 7 หลังจากวันอุปสมบท พระสูตรนี้จึงเป็นทั้งพระโอวาท เป็นทั้งวิปัสสนาของท่านพระมหาโมคคัลลานะ พระสารีบุตรบรรลุอรหัตผล ในมัชฌิมนิกาย มัชฌิมปัณณาสทีนคสูตร กล่าวว่า สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณถ้ำสุกรขาตา บนภูเขาคิชกูฏ กรุงราชคฤห์ หลังจากที่พระสารีบุตรอุปสมบทแล้ว15 วัน ขณะที่กำลังถวายงานพัดอยู่ พระพุทธองค์ทรงกำลังแสดงเวทนาปริคหสูตร หรือทีนคสูตร โปรดทีนคปริพาชกผู้เป็นหลานของพระสารีบุตร ว่าด้วยเรื่องทิฏฐิเป็นเหตุให้เกิดการวิวาท แล้วตรัสให้พิจารณากายโดยความเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นความเจ็บไข้ เป็นของทรุดโทรม เป็นของว่างเปล่า เป็นของมิใช่ตน ให้ละความพอใจในกาย ความเยื่อใยในกาย และทรงแสดงเวทนาสาม คือ สุขเวทนา ทุกขเวทนา อุเบกขาเวทนา อันอาศัยปัจจัยปรุงแต่งเกิดขึ้น มีความสิ้นไป เสื่อมไป ดับไปเป็นธรรมดา ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นด้วยทิฏฐิ พระผู้มีพระภาคตรัสถึงการละธรรม การสละคืนธรรมเหล่านั้น พระสารีบุตรทรงญาณไปเพื่อรู้พระธรรมเทศนานั้น จิตก็หลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลาย เพราะไม่ถือมั่น ได้บรรลุพระอรหัตผลณที่นั้นเอง ขณะเดียวกัน ดวงตาเห็นธรรม ปราศจากธุลี ปราศจากมลทิน ได้เกิดขึ้นแล้วแก่ทีนคปริพาชกว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา ทีนคปริพาชกได้บรรลุโสดาปัตติผล อรรถกถากล่าวว่าการที่พระสารีบุตรบรรลุเป็นพระอรหันต์นั้น เปรียบประดุจบุคคลที่เห็นผู้อื่นกำลังบริโภคอาหาร แต่ตนเองบรรเทาความหิวลงได้ ทั้งที่มิได้บริโภคอาหารนั้น เพราะเมื่อส่งญาณไปตามกระแสของพระธรรมเทศนา ที่พระผู้มีพระภาคปรารภกับทีนคปริพาชก พระสารีบุตรเจริญวิปัสสนาได้บรรลุอรหัตผลที่สุดแห่งสาวกบารมีญาณ เมื่อพระพุทธองค์โปรดทีนคปริพาชกแล้ว เสด็จลงจากภูเขาคิชกูฏไปยังพระเวฬุวันมหาวิหาร
สงสาร นั้นยาวไกล สัตว์ทั้งหลาย ต้องเวียนว่าย เวียนเกิด และเวียนตาย ลงอบาย ก็มากมี ดีหน่อย ขึ้นสวรรค์ ลงสุขกัน ก็มากมี อยู่นี้ แสนโชคดี มีรอยบาท พระศาสดา